อืม ไอ้เกด ไอ้เรื่องเลี้ยงสุกรเนี่ยเป็นไงบ้าง
ผมไม่ได้เป็นคนเลี้ยงหมูป้า ตอนเนี้ยเขาใช้คอมเลี้ยงกันแล้ว
ใช้คอมพิวเตอร์เลี้ยงเหรอ
ถูกต้อง
ต้องทันสมัยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เพื่อความอนามัยไง
โอ้โห พูดแล้วอยากไปเห็นของจริงแล้วนะเนี่ย
อ่า ว่างๆเดี๋ยวพาไปดู
แล้ว บอกแพรวาหรือยัง
ยังไม่ได้บอกเลยป้า สงสัยเขาอาจจะไม่อยากรู้ก็ได้
เกดด้วย ไอ้การที่เขาไปเป็นแฟนไอ้พระเอกหน้าขี้เลนั่นนะไม่ได้หมายความว่าเขาจะเลิกสนใจลือ ถ้าหากว่า
พี่เกด พี่เกด
เห็นไหมพูดถึงจอโฉจอโฉก็มา <laughs> ถ้าเขาไม่สนใจเลือกเขาไม่มาหาหรอก ไปดีกว่า
ป้าสวัสดีค่ะ
ไหว้สมภารเถอะ
พี่กิตพี่กิตพี่กิตรู้ปะความรักของแพรไม่ทันไรก็มีอุปสรรคแล้วว่า
พอดีพี่รีบไปอ่ะเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ มีธุระ
โอ้ย งานใหม่เหรอ
อืม
โอ้ยฟังเรื่องของแพรก่อน
พี่รีบจริงนะ
อะไร เรื่องของแพรต่อไปนี้มันไม่สำคัญกับพี่แล้วใช่ไหม แหละ ถ้าไม่เห็นความสำคัญของแพรแล้วก็ไปเลย จัดการมันก็ได้
ฉันนึกว่าเธอจะไปซะอีกไม่กล้ามาสู้หน้าฉันด้วย
นี่ค่ะงานที่คุณนายสั่งเมื่อวานเรียบร้อยแล้ว
อ่ะนี่ หมดนี่เหรอ
ค่ะ แพรบอกแล้วว่าแพรไม่ได้กระจอกอย่างที่คุณคิดนะคะต่อให้งานยากกว่านี้เนี่ยแพรก็ทำได้
ถ้าอย่างนี้นะ เธอ ไปที่ห้องข้างๆนะ
แพรมาแล้วใช่ไหม ดีเลย นี่เดี๋ยวไปรอฉันในห้องประชุมนะ
ค่ะ
ถ้าวันนี้คุณแม่วางแผนจะใช้งานอะไรแพรไหวแล้วก็ ล้มเลิกไปได้เลยนะครับ
โอ้ย ปกป้องกันเหลือเกินนะ คอยดู ฉันจะเอาให้แสบเลย
ในที่สุดฉันก็ได้ทำค็อกเทลรีนิไวสักที นี่ยายเกด เธอรู้ไหมตอนนี้นะ คุณนิพันธ์นะเขาไปคบกับนางเด็กในตลาดฉันตาต่ำจริงเลย แต่ก็ช่างเถอะนะ เพราะว่าวันนี้ฉันจะมาเตรียมตัวทำสวย เพื่อเตรียมตัวเป็นคุณนายฟาร์มหมูของกฤษเขาดีกว่า
เฮ้ย
เป็นไรยะยายเกด
ไม่เอาอ่ะฉันไม่พูดดีกว่า พูดไปยังไงเธอก็ไม่เชื่อฉันอยู่ดีอ่ะ
กูพูดมาเหอะแน่
ไอ้ค็อกเทลรีนิไวซ์นะ มันทำให้ผิวเธอสวยขึ้นก็จริง แต่มันไม่ได้ปรับสภาพจิตใจของเธอหรอกนะถึงแม้ว่ามันได้รับการรับรองตัวยาแล้วก็เทคนิคจาก FDA สหรัฐอเมริกาแล้วอะ แต่เธอก็รู้ใช่ไหมว่าเรื่องของความรักเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของหน้าตาแล้วก็ผิวพรรณแค่อย่างเดียวอะ
ทำไปเถอะน่า
ฉันน่ะทำให้เธออยู่แล้วแหละ โหยแต่ก็แค่อยากจะบอกเพราะว่าในฐานะเพื่อนแค่นั้นเอง
เกด ฉันเริ่มรู้สึกแล้วนะ ยามันดีจริงๆด้วยอ่ะฉันเริ่มรู้สึกว่ามันซึมเข้าไปทุกเซลล์ของร่างกายเลยแหละ
ฉันยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยเธอนี่เวอร์จริงๆเลย
อะไร เมื่อไหร่จะเริ่มล่ะ
ใกล้แล้ว
พี่ทิสาไม่ชวนพี่พอเข้ามาล่ะพี่
พี่ไม่ได้ไปหาพี่พอมาสักหน่อย พี่ไปหากฤษ
เอ้า ไปทำอะไรบ้านพี่กิตล่ะครับ
ไปคุยเรื่องงานมา
เดี๋ยวนี้อยู่กับพี่กิตบ่อยอยู่พี่พออีกนะ แล้วทำไมพี่พอไม่มาหาเหมือนก่อนแล้วพี่
แล้วทำไมเขาต้องมาหาพี่ด้วยล่ะ
เอ้าถามแปลกๆคนเป็นแฟนกันถ้าไม่มาหาแฟนแต่จะมาหาใครล่ะครับ
เขาก็อยู่กับแฟนเขาตลอดเวลา ไม่เห็นจะแปลกเลย
ฮะ เดี๋ยวชักงงละ พี่พอไม่ได้มาหาพี่ริสา แต่ว่าอยู่กับแฟนตลอดเวลา
เฮ คือแพรนะ เขาเป็นแฟนกับพี่พอลเพราะฉะนั้นเขาก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลา ไม่เห็นจะแปลกเลย
แพรไหนอะ อย่าบอกนะว่าเป็นไอ้แพรวา
ใช่ เขาเป็นแฟนกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ
เฮ้ย ได้ไงพี่ เฮ้ยงงอ่ะแล้วพี่กับพี่พอ
คืองี้เพ พี่จะอธิบายให้สั้นๆง่ายๆนะ คือพี่พอกับแพรเขารักกันเขาก็ต้องเป็นแฟนกันส่วนพี่ ไม่ได้รักกับใครทั้งนั้น เข้าใจไหม
แต่ที่ผ่านมามันไม่ใช่นี่พี่
ที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะเพ เริ่มต้นใหม่ดีกว่า
พี่อยากเริ่มต้นใหม่เหรอ
ทำอะไรอะเพ
โทรบอกพี่กวิน
โทรไปทำไม
เอ้า จะบอกเขาว่าตอนนี้พี่ทิสาว่างแล้ว ให้รีบจอง
นี่จะบ้าเหรอเพ อย่าโทรนะ
ทำไมอะครับ พี่อะต้องหาคนมาดามอกอะนะไม่งั้นเดี๋ยวขายไม่ออก
พี่ไม่ได้คิดอะไรกับกวินเลยนะ ไม่ว่าพี่จะมีพี่พอหรือไม่มีก็ตามยังไงอะกวินก็จะเป็นเพื่อนพี่ไม่มีทางเปลี่ยน
โธ่ พี่กวินที่น่าสงสาร
กวินเขาไม่น่าสงสารหรอกแต่ถ้าเพโทรไปอะนะกวินเขาน่าสงสารแน่นอน ขอบคุณนะจ๊ะที่หวังดีกับพี่แต่พี่ว่า เพอยู่เฉยๆดีกว่า ไม่ต้องมาจับคู่พี่กับใครทั้งนั้นแหละ เข้าใจไหม
แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม